สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเพราะว่าเป็นช่วงปลายปีแล้วเนี่ยหลายท่านก็อยากจะรู้ดวงโดยรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงการจัดอันดับ สิบสอง ราศีดวงดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับราศีของท่านนั้นจะอยู่อันดับอะไรแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะฝากกดแชร์ก่อนเลยครับการกดแชร์นั้นนะครับจะทำให้ท่านเองเก็บเอาไว้ดูได้แล้วก็ยังจะแบ่งปันเป็นวิทยาทานให้กับคนอื่นด้วยนะครับใครที่กดแชร์คลิปนี้นะฮะขอให้ท่านร่ำรวยขอให้ท่านมีแต่ความสุขขอให้ท่านเจริญก้าวหน้าจับเงินแสนเงินล้านกดสองแชร์ขอให้รวยร้อยล้านพันล้านครับเอาละครับเราจะมาถึงการจัดอันดับ สิบสอง ราศีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันแล้วนะครับเริ่มกันตั้งแต่อันดับที่ สิบสอง ครับอันดับที่ สิบสอง นะครับจะเป็นราศีเมษไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องร้ายอะไรนะครับแต่หมายถึงว่าภาพโดยรวมองค์รวมเนี่ยนะฮะคือราศีเมษอาจจะมีโชคลาภโชครอยน้อยกว่าชาวบ้านเขานิดหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะมีอาการไม่ค่อยสบายอกไม่ค่อยสบายใจนะครับมีเรื่องให้เราต้องทุกข์ใจมีเรื่องให้เราต้องเครียดแบกรับภาระแทนคนอื่นนะครับเหน็ดเหนื่อยทำดีเหมือนไม่ได้ดีอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับต้องบอกกันนะครับว่าราศีเมษเนี่ยมีดาวมฤตยูทับอยู่ในดวงชะตาจริงๆแล้วดาวมฤตยูเนี่ยครับจะพ้นไปในช่วง หกสิบห้า นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าดวงราศีเมษจริงๆถ้าเข้า หกสิบหก ไปแล้วเนี่ยพูดได้เลยว่าลุงแน่นอนเจริญก้าวหน้าแน่นอนแล้วราศีเมษขอให้อดทนนิดนึงหลังจากนี้ไปท่านจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองอย่างยาวๆแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่จะเป็นอันดับ สิบสอง ตลอดทั้งปีไม่ใช่นะครับบางเดือนนี้เมษอาจจะดวงดีมากๆเลยก็ได้แต่เมื่อหารกันทั้ง สิบสอง เดือนแล้วอาจจะอยู่อันดับที่ สิบสอง นะครับราศีเมษต้องอดทนนิดหนึ่งนะครับแต่แต่ละเดือนเดี๋ยวจะมาบอกนะว่าราศีเมษดวงดีในช่วงเดือนไหนติดตามแล้วกันครับอันดับที่ สิบเอ็ด ครับราศีตุลครับมันมีดาวมฤตยูเล็งอยู่เช่นเดียวกันแต่ว่าต้องบอกเล็งจะมีอิทธิพลน้อยกว่าทับนะฮะสำหรับดาวของบาปพระเคราะห์ตรงจุดนี้นะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นนะฮะเหมือนต้องแบกรับภาระแทนผู้อื่นนะครับชีวิตมันจะค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็บางคนนี่คิดมากวิตกกังวลเงินออกมากกว่าเข้ามีเรื่องไอ้ทำให้เราเนี่ยจะต้องเครียดวิตกกังวลใจตลอดเวลาเลยนะครับแต่ต้องพูดนิดหนึ่งนะครับบางเดือนเนี่ยราศีตุลจะดวงดีอันดับหนึ่งเลยก็มีแต่ถ้าภาพรวมแล้วอยู่อันดับที่ สิบเอ็ดนะครับสำหรับการเสี่ยงโชคก็พอไปได้นะฮะแต่ต้องบอกนะครับมันเป็นข้อดีนิดหนึ่งถ้าคนที่ทำเกี่ยวข้องกับพวกประกันชีวิตหรือของที่เกี่ยวพันกับของเสียหายหายประกันชีวิตประกันภัยรถยนต์เกี่ยวกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับขายอาหารสดขายปลาขายหมูขายไก่อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะดวงดีในราศีตุลแล้วก็ราศีเมษด้วยนะครับต้องบอกว่าสองราศีนี้จะมีข้อยกเว้นนะฮะถ้าคนทำธุรกิจนี้ก็อาจจะพอไปได้แล้วก็ดวงดีในระดับหนึ่งทีเดียวครับแต่พอพ้นปี หกสี่ ไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าราศีตุลก็ถือว่าดีขึ้นนะฮะแต่เฮงจริงๆแล้วก็อาจจะเฉกเช่นเดียวกับราศีเมษนะครับคือต้องต้นปี หกหก ไปแล้วครับจึงจะพ้นเคราะห์พ้นโศกและจะรุ่งแบบเจริญก้าวหน้า สุดๆทีเดียวเลยนะครับอันดับที่สิบครับก็คือราศีพฤษภครับเพราะว่าดาวราหูมันทับลัคนาราศีพฤษภราศีพฤษภนี่เป็นคนซื่ออยู่แล้วไม่ค่อยจะเอาเปรียบใครมีโอกาสก็ไม่ทำราหูเป็นเรื่องของความมัวเมาการหลอกลวงต่างๆเพราะฉะนั้นครับราศีพฤษภต้องระมัดระวังคนมาคดโกงเรื่องเงินเรื่องทองคนมาหลอกให้เราไว้ใจมาหลอกให้เราดีใจมาหลอกให้เราไปลงทุนต่างๆนานาตรงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับลักษณะสุขภาพอาจจะมีอาการปวดหัวมัวตาอาจจะรู้สึกตัวเองไม่ค่อยสบายนะฮะมึนๆงงๆมีอาการเหมือนเป็นไมเกรนบางคนก็คิดมากไปบางคนก็ตรวจพบว่าตัวเองเป็นซึมเศร้าแต่อย่างไรก็แล้วแต่ราศีพฤษภนั้นเป็นดาวของการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ราหูเนี่ยทับเข้าหมายถึงการเปลี่ยนแปลงจะต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างครับเปลี่ยนแปลงชีวิตหน้าที่การงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงเรื่องของชีวิตคู่นะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งในสามอย่างหรืออาจจะทั้งสามอย่างเลยสำหรับบางท่านก็ได้นะครับแต่การเปลี่ยนแปลงนั้นก็เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์หงุดหงิดง่ายด้วยนะครับเรามาถึงอันดับที่เก้านะครับอันดับที่เก้าเนี่ยได้แก่ราศีพิจิกครับราศีพิจิกนั้นเนี่ยนะครับมีดาวราหูเล็งครับถ้าเป็นในดวงเดิมเนี่ยนะเขาต้องบอกว่าเป็นดวงพินทุบาทโทษแท้ป่าเหินหินนะฮะอาภัพอับภาคอะไรต่างๆนานาครับแต่เมื่อมันเป็นจรมาถึงมันก็ทำให้ชีวิตวุ่นๆเยอะๆคนอื่นจะเยอะกับเรางานก็จะเยอะอะไรก็จะเยอะมันจะทำให้เราทำไม่ทันแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับชีวิตคุณเองนั้นเนี่ยฮะในช่วงหกสี่จะมีการโยกย้ายก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการกระทบกระทั่งกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานที่อาจจะไม่เข้าใจคุณในช่วงปีหกสี่นะครับในช่วงปีหกสี่นั้นนะครับราหูอยู่ตรงข้ามเพราะฉะนั้นการมองคนราศีพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นดอกบัวเป็นกงจักรการลงทุนทำธุรกิจต่างๆไอ้ที่ขาดทุนเนี่ยแม่อยากลงทุนเหลือเกินคิดว่าได้กำไรก็ลงทุนเจ๊งฮะส่วนไอ้ที่คิดว่ามันจะเจ๊งเนี่ยมันกลับได้กำไรแม้แต่การเสี่ยงหวยฮะราศีพิจิกอาจจะมองตรงกันข้ามเลขที่คิดว่าไม่ออกเนี่ยมันออกจังเลยนะฮะแต่ไอ้เลขที่เราคิดนะว่าจะออกเนี่ยมันไม่ออกนะฮะมันกลับกันก็เรียกเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นคนดีเป็นคนชั่วเห็นคนชั่วเป็นคนดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับราศีพิจิกนะครับเรื่องสุขภาพระวังเรื่องปลายเท้าบ่าหัวไหล่จะมีปัญหาแล้วก็จะมีอาการปวดตามข้อต่างๆจากอิทธิพลของราหูนะครับอันดับที่แปดครับได้แก่ราศีกันครับดีไหมร้ายไหมต้องตอบว่าจริงๆไม่ได้ร้ายอะไรจัดเป็นดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์กลางๆด้วยซ้ำสำหรับปีนี้นะครับคือไม่มีดาวร้ายอะไรเนี่ยมาเบียนอะไรมากมายไม่มีทับไม่มีเล็งไม่มีส่งผลอะไรก็อาจจะเป็นดาวที่โคจรแบบเล็กๆนะครับประเภทดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธอะไรเงี้ยนะฮะที่ส่งผลในดวงชะตาดาวอังคารอย่างเงี้ยนะครับแต่ดาวใหญ่ๆเนี่ยนะฮะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นักเพราะนั้นราศีกันย์ยังเป็นราศีในระดับกลางครับแต่ต้องระมัดระวังคือระวังคนไม่จริงใจเข้ามามาหลอกเรา มาชักชวนเราไปทำโน่นทำนี่ตั้งใจมาต้มเราอ่ะเป็นอย่างนั้นนะฮะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับแต่ราศีกันต้องบอกว่าการเงินการทองบางคนบอกมันจะไปได้หรือเปล่าต้องตอบว่ามันพอไปได้ต้องบอกคุณรอดแน่นอนครับอันนี้คอนเฟิร์มเลยแต่ต้องระมัดระวังจะมีคนมาเอาเปรียบเล็กๆน้อยๆเพราะงั้นจะไปท้อใจนะฮะระยะหกสี่นี้คนราศีกันจะท้ออกท้อใจเยอะเพราะทำเพื่อผู้อื่นไปเยอะแต่ผลกลับมามันอาจจะไม่ได้เท่าที่ควรนะครับราศีต่อมาเลยครับนี่ก็ถือว่ากลางๆเลยนะฮะคือราศีมีนเนี่ยนะฮะก็คืออันดับที่เจ็ดคือราศีมีนเนี่ยจะตอบได้ว่าจะรวยไหมหมอกฤษณ์ปีนี้ต้องตอบได้ว่ากลางๆครับแย่ไหมหมอกฤษณ์ต้องตอบว่าไม่แย่คือมันเป็นดวงระดับกลางๆจริงอะไรที่ดูเหมือนมันจะแย่แน่นอนมากมายตอบได้เลยไม่แย่คิดว่าจะต้องได้กำไรโอ้รวยแน่นอนไม่ได้ครับมันจะได้กลางๆพอตัวรอดไปได้ที่คิดว่าแย่ไม่แย่ที่คิดว่าดีก็อาจจะไม่ดีมากนักชีวิตเนี่ยนะฮะดำเนินไปแบบกลางๆก็เอื่อยๆนะฮะในปีนี้เนี่ยคนราศีมีนจะรู้สึกขี้เกียจแล้วก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยมีแรง active อะไรมากมายเป็นลักษณะนั้นนะครับอันดับที่หกครับคือราศีกรกฎครับต้องบอกว่าในช่วงต้นปีนี่ถือว่าดีนะเนื่องจากดาวพฤหัสนี่ก็โคจรมาทับในราศีมังกรแล้วก็มะเร็งราศีกรกฎต้องบอกในช่วงต้นปีนี่ถือว่าดีนะฮะแต่พอช่วงประมาณกลางๆปีปลายปลายปีนี่ก็เริ่มเหนื่อยฮะเพราะเนื่องจากว่าพฤหัสขึ้นไปแล้วนะฮะแต่ดาวเสาร์ยังอยู่ดาวเสาร์มันเล็งฮะเพราะนั้นเนี่ยราศีกรกฎนะครับจะดีในช่วงต้นปีครับแต่พอกลางๆไปปลายนี่จะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะฮะจะมีเรื่องเกี่ยวกับเมื่อยตัวเมื่อยคอระวังกระดูกจะมีปัญหาข้อเท้าข้อพลิกข้อเอ็นมีปัญหานะครับแล้วก็ชีวิตจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกรกฎเนี่ยในปีหน้าจะมีอาการแบบเซ็งเบื่อโน่นเบื่อนี่บางคนออกจากงานเลยบางคนก็เลิกกับเมียเลิกกับผัวเลยนะฮะมันเป็นอารมณ์มันเบื่อฮะเสาเนี่ยมันเป็นตัวแทนความท้อทุกข์ความแบบทุกข์ใจบอกใครไม่ได้รู้สึกมันเซ็งเซ็งอารมณ์มันหงุดหงิดอารมณ์มันเหงาเหงาเปล่าเปลี่ยวขับรถคนเดียวร้องไห้อะไรเงี้ยนะฮะมันจะเป็นอารมณ์อย่างนั้นแต่โดยรวมก็ถือว่ากรกฎนั้นนะครับก็ยังจะพอไปได้อยู่ในมุมนึงนั่นแหละแต่อย่างที่บอกฮะดาวเสาร์มันเล็งกรกฎเนี่ยมันเล็งที่สองปีนะฮะเพราะงั้นกรกฎก็อาจจะต้องเหนื่อยนิดหนึ่งนะฮะในช่วงกลางปีปลายปีนี่ดาวพฤหัสมันโคจรในทุกสถานะนะคือเรือนมรณะมันก็อาจจะต้องมีเรื่องระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยของญาติผู้ใหญ่หรือมีปัญหาเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะครับแต่ถ้าพฤหัสเดินเข้าไปอยู่ในราศีมีนในช่วงปีหกห้านะครับคือดาวพฤหัสโคจรเข้ามีนในช่วงปีหกห้าแล้วก็ถือว่าจะดีมากๆนะครับสำหรับราศีกรกฎครับต่อมาเลยครับอันดับที่ห้าครับก็คือราศีมังกรครับต้องบอกต้นปีนี้ดีแน่นอนเนื่องจากทั้งเสาร์ทั้งพฤหัสเนี่ยนะฮะมาอยู่ในเรือนตัวเองเลยนะครับก็เป็นตำแหน่งเกษตรนะตัวเองก็มีคุณอนันต์นะครับต้องบอกนิดนึงนะฮะว่าราศีที่ไม่ค่อยจะมีปัญหากับดาวเสาร์มากนักเนี่ยก็คือราศีมังกรนะฮะเพราะว่าเป็นเจ้าเรือนตัวเองรองมาก็ราศีกุมคือราศีกุมเนี่ยในอดีตนะฮะโบราณอาจารย์เขาจัดดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนราศีกุมแต่พอเริ่มมีราหูเข้ามาเนี่ยเขาต้องการให้ราหูมีเรือนอยู่ฮะก็เลยยืมเสาซะเลยเพราะฉะนั้นครับดาวเสาร์เนี่ยไม่ค่อยทำอันตรายอะไรมากนักแต่ก็สร้างความหงุดหงิดใจให้กับราศีมังกรนะครับคือราศีมังกรเป็นราศีอันดับหนึ่งที่ดาวเสาร์มักทำร้ายไม่ค่อยได้แต่มันจะออกแนวอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์ไม่ค่อยดีแล้วก็ ชีวิตก็จะคิดอะไรแบบเว่อร์ๆอยากทำโน่นทำนี่เว่อร์ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทำแล้วเดี๋ยวมันก็จะขาดทุนเพราะงั้นต้องระวังหน่อยนะครับแต่โดยรวมฮะการเงินการงานจะดีขึ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเพียงแต่ว่าอย่าไปลงทุนอะไรที่มันหนักหนาสาหัสอย่าไปลงทุนอะไรที่มันเว่อร์ๆเพราะมันขาดทุนแน่นอนนะฮะราศีมังกรเนี่ยเคยนี้เตือนเอาไว้ก่อนเลยสำหรับเรื่องหนี้สินก็พอไปได้ในปีหกสี่นะก็พอเอาตัวรอดได้แต่คงใช้ไม่หมดนะครับเรื่องสุขภาพนี่ก็อาจจะต้องระมัดระวังพวกของร้อนของมีคมของเป็นสนิมหรือว่าไอ้พวกข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นของเก่าๆเครื่องใช้ไฟฟ้าเราจะพังง่ายนะฮะตรงนี้ระวังหน่อยนะครับเอาละครับเรามาถึงสี่อันดับที่ต้องบอกว่าถ้าเป็นการแข่งขันก็เรียกได้ว่ารับเหรียญแล้วฮะราศีแรกเลยคือราศีธนูครับเป็นอันดับที่สี่ต้องบอกนะฮะในช่วงที่ผ่านมานี่ธนูนะฮะมันจะเจอเรื่องแบบเหนื่อยๆหนักๆเยอะเพราะเนื่องจากโอ้โดนทั้งเสาทั้งราหูฮะเสาก็หนักแล้วราหูก็หนักแล้วนะฮะไม่มีอะไรหรอกฮะที่หนักเท่าธนูกับมิถุนอีกแล้วผมพูดตรงๆเลยที่ผ่านมานี่ธนูนี่มันจะซวยเรื่องรักเรื่องเงินมันจะมีเรื่องกับญาติพี่น้องอะไรบ้าบอคอแตกไปหมดนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องใช้จ่ายการเงินเยอะแต่ปีหกสี่นี่เป็นปีที่ดีนะฮะก็บอกว่าดาวร้ายๆเนี่ยมันไปสู่ทุกสถานะหมดแล้วก็เดินทางหนีออกไปจากลัคนาตัวเองราศีธนูไปหมดแล้วนะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นปีที่ดีฮะการงานก็จะประสบความสำเร็จขึ้นนะฮะจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเจือจุนดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการเงินไปช่วงกลางปีปลายปีก่อไปอยู่เรือนเพื่อนฝูงการติดต่อเลยก็ถือว่าดีนะฮะก็ถือว่าใช้ได้สำหรับราศีธนูเลยนะฮะตอนนี้นะท่านใดกดแชร์นะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้รวยนะฮะกดแชร์ตอนนี้รวยรวยรวยฮะอันดับที่สามครับได้แก่ราศีมิถุนครับเป็นราศีที่ฟ้าเปิดราหูไปวินาศดาวเสาร์เข้ามรณะคือเรียกได้ว่าดาวร้ายเนี่ยหมดพลังอำนาจเพราะนั้นมิถุนถือว่าฟ้าเปิดจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกร้ายสุดๆในปีหกสี่นี้ถือว่าพ้นเคราะห์ฟ้าเปิดกับร้ายกลายเป็นดีมีเงินทองให้ได้ใช้แต่ก็อาจจะไม่ได้มากนักแต่ก็ได้ใช้ครับบางคนเป็นหนี้เป็นสินแทบตายแต่ต้องบอกรอดครับมันรอดแน่นอนมิถุนนี่รอดแน่นอนชีวิตถือว่าดีขึ้นแต่ต้องบอกนะฮะว่ามันเหมาะมากๆสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากสมัครงานใหม่ทำอะไรใหม่สอบแข่งขันก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นโสดอยู่ก็มีเกณฑ์จะเจอคู่นะครับมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ดีมากๆเลยทีเดียวครับราศีต่อมาเลยนะฮะราศีสิงห์ครับเป็นรองแชมป์ครับราศีสิงห์คือต้องบอกว่าต้นปียังไม่เห็นนะครับว่ามันดีอะไรแต่หลังจากเมษาไปแล้วเนี่ยมันดีแน่นอนคือดาวพฤหัสมันเล็งเลยแล้วก็ดาวร้ายๆอยู่ทุกสถานะนะครับเพราะฉะนั้นราศีสิงห์ครับจะมีคนก็มาช่วยเหลืออุปถัมภ์การเงินดีการงานดีทำอะไรก็ผ่านฉลุยแล้วที่สำคัญเลยฮะต้องบอกว่าราศีสิงห์นั้นเป็นราศีแห่งความสำเร็จเป็นราศีที่จะโชคดีเรื่องการติดต่อเรื่องคู่ โชคดีเรื่องผู้ใหญ่อยากได้บ้านได้รถก็จะสำเร็จลาภปากลาภโนนลาภนี่ผู้ใหญ่เมตตากู้หนี้ยืมสินผ่านผัดผ่อนหนี้สินผ่านสอบผ่านผ่านหมดทุกอย่างแต่ว่ามันอาจจะมีบางช่วงบางเดือนนะฮะที่มันอาจจะติดติดขัดขัดหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันแต่เอาว่าโดยรวมเนี่ยราศีสิงห์เหมาะแก่การทำอะไรใหม่ๆลงทุนใหม่ๆเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรก็พอไปได้เรียกได้ว่าดีกว่าช่วงก่อนเนี่ยดีกว่าเยอะเพราะฉะนั้นอันดับที่สองคือราศีสิงห์เป็นรองแชมป์ครับเรามาสู่แชมป์ในปีหกสี่กันครับแชมป์ก็คือราศีกุมครับใครที่ตามมาหลายๆปีต้องบอกราศีกุมนี่ก็เร็วทุกปีฮะดวงตกทุกปีดูแล้วก็ไม่ค่อยดีทุกปีแต่ปีนี้ฮะหกสี่นี่ถือว่าดีหน่อยแต่ช่วงต้นปีอาจจะไม่ดีนะฮะแต่หลังจากเมษาไปแล้วพอลืมตาอ้าปากและดีต้องบอกว่าราศีกุมนั้นจะเป็นดวงที่ประสบความสำเร็จเรื่องบ้านเรื่องรถได้เงินได้ทองหยิบจับอะไรก็จะดีขึ้นไปหมดความรักก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์เลิกไปแล้วก็จะกลับมารวมถึงการงานก็พอไปได้มีหน้าที่การงานที่ดีค้าขายในช่วงนี้จะเจริญก้าวหน้าอยากขายอะไรให้รีบขายอยากทำอะไรรีบทำเป็นจังหวะที่มีโอกาสจะดวงดีขึ้นมากๆทีเดียวครับเนื่องจากดาวพฤหัสนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวนะสำหรับราศีกุมนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าตามดวงชะตาราศีกุมนั้นผมมองว่าทั้งปีนั้นก็จัดว่ายังเป็นราศีที่ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นครับราศีกุมถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีที่สุดเสี่ยงโชคได้แต่งงานได้ออกรถออกลาได้สมัครงานได้แต่บางคนนะต้องบอกบางคนราศีกุมอาจจะไม่ได้ง่ายๆเนื่องจากดวงเดิมอาจจะมีดาวที่มาขัดลาภขัดผลนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่มันจะเป็นความสำเร็จที่ต้องใช้ความพยายามอาจจะพลาดหวังแต่ถ้าคุณทำซ้ำๆมันจะสำเร็จอย่างแน่นอนทีเดียวนี่คือราศีกุมนะครับดวงดีอันดับหนึ่งของปีหกสี่นะครับเอาละครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับสิบสองอันดับดวงดีประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับไล่เรียงกันแต่ละราศีเลยนะครับต้องบอกว่าเพจของ kritconfirm แล้วก็ช่อง kritconfirm นั้นนะครับจะมีเรื่องราวของปีหกสี่ให้ท่านเรียกได้ว่าละเอียดยาวๆรู้กันแบบก่อนใครละเอียดทุกแง่มุมอย่างแน่นอนนะครับก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับฝากกดติดตามอย่าลืมมอบดาวให้กับ kritconfirm ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจจากกราบขอบพระคุณตรงนี้มากเลยนะฮะอยากดูดวงกับผมหลังจบคลิปนี้กดโทรเข้ามาเลยฮะหนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ย้ำอีกครั้งฮะกดโทรเข้ามาเลยนะฮะหนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่สนใจในนาฬิกาของ kritconfirm นะครับนาฬิกานี้นะฮะเป็นนาฬิกาที่ผมจัดทำมาด้วยคติทางโหราศาสตร์นะครับแล้วก็เรื่องของการออกแบบที่เรียกได้ว่านำประสบการณ์ทั้งหมดเกี่ยวพันกับเรื่องของการใช้นาฬิกาการใส่นาฬิกาแบรนด์ดังๆนะครับมาหลายแบรนด์ทีเดียวนะครับมารวบรวมอยู่ในนี้ครับเพื่อให้เป็นทั้งนาฬิกาแล้วก็เครื่องรางให้กับทุกท่านใช้ติดตัวในราคาไม่แพงนะครับราคาเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเป็นนาฬิกาที่ผมทำเองฮะชื่อแบรนด์ kritconfirm Bangkok นาฬิกาคนไทยครับถามว่ามีดีอย่างไรนะครับต้องบอกเลยนะครับด้านบนนะฮะท่านจะเห็นนะครับจะมีลักษณะของพระอาทิตย์นะครับซึ่งจะมีสีน้ำเงินและสีขาวเป็นตัวแทนของสุริยันจันทรา แล้วก็หยินหยางด้วยนะครับเพราะนั้นหยินหยางเป็นลักษณะของความสมดุลชีวิตจะไม่ตกต่ำส่วนจันทรานั้นนะฮะเป็นลักษณะของเทพที่เสริมในด้านเกี่ยวกับชีวิตเพราะกันนั้นครับยังมีดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาซึ่งเป็นตำแหน่งมหาอุดครับบ่งบอกถึงลักษณะส่งเสริมนะฮะดวงเกี่ยวกับพวกความมั่นคงความดีเด่นเรียกว่าวาสนาบารมีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเกี่ยวพันกับคนที่ทำเกี่ยวกับในหน้าหรือว่าเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้ยศตำแหน่งข้าราชการนี่ต้องบอกว่าจะหนุนนำและเสริมดวงอย่างมากทีเดียวนะครับดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาผู้หญิงที่สวมใส่จะได้อำนาจของดาวจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งราศีเมษที่ดีมากๆ สิบสองนาฬิกาทำให้ท่านจะมีคู่ครองที่ดีนะครับหรือดวงจะเป็นคุณหญิงคุณนายได้เลยนะครับนี่เป็นเคล็ดที่ผมแฝงไว้ในนาฬิกานะครับต่อจากนั้นครับในตำแหน่งหกนาฬิกานะครับเหมือนกังหันหมุนอยู่ตลอดเวลานะฮะผมได้คติมาจากแชกงหมิวนะครับซึ่งต้องบอกว่าพยายามหารูปแบบที่ให้มีนาฬิกาที่มีแชกงหมิวหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับจะหมุนนำโชคนำลาภมาเข้าสู่ตัวท่านอย่างแน่นอนทีเดียวเลยนะครับในส่วนด้านหลังนะครับจะมีคาถาหัวใจเงินล้านนะครับเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรืออยู่ด้านหลังด้วยนะครับเพื่อให้แนบกับข้อมือของท่านเหมือนกับท่านได้จับเงินล้านจับคาถาเงินล้านอยู่ตลอดเวลาทีเดียวเลยนะครับเพราะกันนั้นครับผมยังปลุกเสกด้วยคาถาเงินล้านหนึ่งร้อยแปดจบในเลิกดวงดอกพิกุลตรีจักรมารโยกนะครับซึ่งเป็นคุณภาพดวงดาวที่ดีมากๆในช่วงวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมหกสามที่ผ่านมานะครับเป็นฤกษ์ที่ดีเวลาที่ดีในการที่จัดทำนาฬิกาสุดที่รักของผมนะครับเพื่อทุกท่านได้สวมใส่นะครับแล้วระบบนาฬิกาของผมนั้นเป็นนาฬิกา automatic นะครับไม่ต้องใส่ถ่านนะครับก็เพียงแต่ท่านใส่ในข้อมือเลยฮะเขย่าเขย่าเขย่านาฬิกาก็จะสามารถเดินและใช้งานได้ปกติครับก่อนนอนนะฮะก็หมุนขึ้นไปข้างบนงี้นะฮะสักสิบทีนะครับมีระบบกักเก็บพลังงานนะฮะก็จะสามารถอยู่ได้ทั้งคืนทั้งวันเลยทีเดียวนะครับประหยัดคุ้มค่านะครับแล้วก็รับประกันหนึ่งปีเต็มเลยทีเดียวกับ kritconfirm นะสามารถสั่งจองได้ที่แฟนเพจของผมเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนทุกท่านที่ดูในขณะนี้นะครับผมรบกวนขอหนึ่งแชร์ครับขอให้ท่านนะฮะจงร่ำรวยจงถูกหวยได้รับเงินก้อนโตปลดหนี้ปลดสินขอให้สุขภาพดีแข็งแรงขอให้เจอความรักที่ดีการงานที่มั่นคงจับเงินจับทองตลอดไปขอบคุณครับ